สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาชมวัตถุมงคล อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวัตถุมงคลของ หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมนะครับ เป็นรุ่นเพิ่มทรัพย์นะครับ มาดู ตัวเหรียญกันเลยนะครับ ตัวเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญ รุ่นเพิ่มทัพ เป็นเนื้อ ทองทิพย์หน้ากากปีกเครื่องบินนะครับเหรียญเนี้ย แล้วก็ลงยาธงชาติ เป็นพื้นคุยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้ากาก เป็นตัวหน้ากากแล้วก็เนื้อ ตัวพื้นตัวเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญทองทิพย์ ส่วนขอบตัด ก็ ประมาณนี้ครับขอบตัด ด้านหลังก็ จะเป็น อักขระ ยันต์แล้วก็ เป็นรูปพญาไก่แล้วก็ นี่ก็จะเป็น ร่ำรวย ถุงเงินถุงทองถุงร่ำรวย ตัวนี้ก็จะเป็นตอกทอไว้ ตอกทอ แล้วก็ ตอกโค้ด เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญ โค้ด49เดี๋ยวกล้องมันโฟกัสหรือเปล่า ก็ สวยนะครับเหรียญเนี้ยตัวนี้ก็จะเป็นห่วงตัน ก็แลดูแล้วก็สวยนะครับ สำหรับเหรียญ ในเหรียญรุ่นนี้ สำหรับใครที่ ชอบในเหรียญนี้ก็ ลองค้นหาแล้วก็หาเช่าดูกันเองนะครับ อันนี้ผมลงไว้ให้ดูเฉยๆก็ เป็นคนชอบเก็บเหรียญ วันก่อนก็ นั่นมีโจรขึ้นบ้านแล้วก็ เหรียญที่เขาขโมยไปก็เยอะพอสมควรอยู่ ก็ไม่ได้ นั่นก็ไม่ได้ลงเลข ไม่ได้อัดคลิปไม่ได้ทำอะไรไว้ก็เลย ยังไงได้จำแค่หมายเลข วันไหนไปเห็นที่ตรงเขาเช่าซื้อก็ เผื่อมีคนเอามาขายก็จะพอจำได้อยู่ แต่ตอนนี้ก็ ลงไว้แล้วก็ว่าจะจำหมายเลข ของเหรียญไว้ด้วย แต่ละเหรียญก็ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ